สวัสดีครับน้องฝนมากับพะเลาะกับผมพี่น้องมาเอาปลาขวัญพี่น้องเอ้ยน้ำสาปีนี้ก็แห้งแล้งครับพี่น้องเอ้ย
ผู้บือนี่
เนี่ย
ดีดีอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแป้ง
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าฟ้าหัวมันตายแล้วบ่นี่
บ่ตายบ่ตาย
โอ้ยพี่น้อง
ซูนดินบัวเลยนี่
พูดนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องใส่ซุยมึงดูมันดิ้นบัวไอ้ดีอยู่
เฮ้ย ตายแล้ว
จนตายแล้ว
ล้างล้างก่อน
ล่างล่างมึงพี่น้องเบิ่งดู
โอ้
มันบืนมาจนตายเหมันฮ้อน
แต่เก้ามันคือดินอยู่เหตุนะ
ดิ้นบ่
เออตอนเอาไปตอนน่ะ
สบองขันบ่มานี่เน่าถิ่มแน่
เอ้ยเน่าแล้ว
โอ้ตายไม่ไม่เด้อ
ไอ้ไม่พี่น้องอากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นตัวนี้บ่ตัวเดียวอยู่บ่บ้านนั้นน่ะ
นะ
ใช่ไหม
ปลาไข่
ใช่อีก
โอ้ปลาที่ตายเดียดไป
โอ้ยร้อนคักพี่น้องแห้งแล้งพี่น้องยามปีนี้
เอ๊ะแม่
เอาไปใช่ไหมไปไหม
มันให้บอกให้เรียนว่า
จังหวะพูดนะพี่น้องปลาซิวตายเบิด
เอ๊ะโอ้ย
ปลาซิวพี่น้องเอามาแกงแยงปลาซิวมันสิยังอีกบ่น้องแบงว่าเอาไปซ้ำนึงแล้วเห็นบ่
อืม
มื้อเช้านี่เพิ่นว่าบ่มันเบิดซั่น
โอ้ยหอน
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อ๊อดน้ำเฮาก็บ่กุ้มแล้งพี่น้องปีนี้อืมเป็นจังไดปลาซิวยังโดดดงๆอยู่ผ่านบ่อยเป็นแกงกับผ่านโอพี่น้องเอ้ยลุ้นกันครับผม
หอนเดดหอนตาย
หมูเยียนก็สิบ่มีอยู่บ่บ่ขุดเบิ่งก็สิบ่ได้บ่แต่ว่าปลาซิวหลายอยู่พี่น้องนะยุบๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ยแกกสามบาทเฮาก็สิบ่ได้อยู่บ่จักสามหนึ่งอะผ่านแบ่งว่าแก่สามบาทนึงเนาะเพราะว่า
ปลาซิว
ซิวยังโดดดงๆอยู่หลายอยู่เพิ่นว่าก็ได้
อ๋อเดี๋ยวบ่มีใจโอ้ยางมาทำนี่ก็ฮ้อนเนาะมันไม่ใช่เอาเนาะ
ผู้ใดมา
ไอ้คือกูนี่นะนี่นะมันเข้าง่าย
ลากเลยจากเลย
คือกันห้าหยังถอดเอาหั่นนะเออมึงก็มึงก็ตัวข้างใต้มึงก็เฮ็ดคือกันนั่นตัวถอดออก อืม
เอาเข้าไปสะก่อน เอาเสือกฟังนี่สอดเข้าสะก่อนน้ำสิเอาเข้าบ่ได้นะ เออสอดเข้าไปสะก่อนยังขอด มันยังสิเข้าไม่ได้นะ เออขอดฟังพุ่นละบัดนี้ แล้วที่จะขอดฟังใต้ ข้างทึ่งกับบ่ขอดก็ได้ดอกมั้ง
เจ็ดห้า
มือสอดเขาในแม่ละเสือกนะ
เป็นบ่เป็นแบ่งมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อย่าแบ่งในสวนผมสิว่าอีกละ อืมทิมไม้ให้แล้วบัดทีนี้
แม่นแม่นแม่น เออ
เพิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
หาลูกรถไปเลิก
แต่เที่ยงพี่น้องเลย
เออ
ฮ้อนๆปลาซิวก็ตายเบิดบ่ผมขาจากสากเดี๋ยว
หนึ่ง นี่ก็เดียวนึง
คู่มาถ่าใส่รถเฮาพันแบ่งเอ้ย ขึ้นมาพี่ละ
มาไปแม่พันบ่อย
ไล่ไล่มันพร้อมแกจะซ่าต้องแกเร็วดอก ไล่ไปรอบเดียวเลย มือไล่ไล่มันพร้อมนะ ซิดๆมาหมดไล่มัน ลายปานนี้ฮะแกซ่าต้องแกเร็วดอก น้ำมันหน่อยปานนี้ อ๋อปานหนูมึงเอา
สมอง
เอาลงดีๆ เอาไล่ไล่ไล่ ปานแบง ไล่ทำไม
ที่เดือดปลาขาวยิงตายเบิด
ขึ้นไปไล่ทำไม
ไม่สิ
ไล่ไปให้ใส่กระดุงตัวใส่กันเงี้ยงหมดแล้วเนาะ
เบิดปลาตาย
อืม มันตายไม่ตัวคือบอก ตายเบิดพี่น้องตายเบิด
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เราฉีดตัวมลาย
โอ้ ไปล่าขี้ตุ่มหัว
อือฮึ ปาดปาดที่นี่ขี้จม คักแน่แท้ อือฮึ ยังไงเนาะปาดที่เนาะขี้จมพื้นลายแท้
อ่าจับมันไก่
โอ้หลายด้วย
จับมันไก่มีใจ
เอามา เทเบะใส่ดอกคู่หรือจังไปล่างอยู่พุ่นเป็นหยัง
โอ้เฮียเฮียเฮีย
เอามาเทเบะใส่รถเอาไปล่างอยู่ผู้ เทียงข้างเทียงพันแบงพุ่นน่ะ เนาะ แนวหน้ามันสินั่น
อืม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งดู ไล่ไล่ไล่โอ้มันหลายปานนี้ล่ะพุ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะโอ้ เอาทอนทอนมา
โอ้
เอาขนาดเอาไปแล้วนี่สามบาทแต่ยังป่านนี้อยู่นี่ บาทเดียวพอได้กล้วยแล้วสำนี่ก็ได้
อืม
ไล่มาไล่มา โอ้ นี่สมปลาน้อยปลาจอมพี่น้องเอ้ย กูได้มากล้วยกับกล้วยครับผม
กูจะมาคลิปกับทีมใช่ไหม
บูมากทีมแล้วแต่ว่าตากแดดไว้อย่างสี่มันก็สิตายเนาะ
ทีมยังได้บ่มาเอาเนาะปลาตายน้ำแห้ง
ใส่มือ บวกเลยบ่น้ำนี่
สิตายแยง
ออดพี่น้องเลย
มันเป็นสิบ่
อืมเดี๋ยวว่าซีดเลย อือละละโอ้ยเต็มตาพี่น้องละซีดแห้งปานนี่
บ่เต็มตาพี่น้อง
อื้อหือพุ่น เอา
เต็มตาค่อยนี่แล้ว
หุบหุบแป้ง หุบด้วย
หุบมาหุบมา
แป้งหุบหุบ ตุ่มตุ่มใส่ถิ่มที่คู่เลย หุบหุบ รวบนะ
ยังคายถึง
เอาไปยังดอกกันนะเดี๋ยวค่อย เคลียร์อีกรอบนึง
แล้วก็ไปล่าง บอกครับผม
เอาไปล่างเลยเนาะ ล้างให้น้ำประปาก็ได้ก็ไม่อยากล้างน้ำห้วย มันก็บ่มีขี้ตมบันไดได้ล่ะ คุณพี่น้องเออบาทแรก จิกบาทนึงก็พอเป็นยังนี่
เออ
หลายบาทปานนั้นอยู่บ่เนาะแบง
ว่าอะไรเนาะ รู้ฮะ
เออ
มันบ่ดูนี่แล้ว
หากินไม่ซื้อ
แม่นบ่
มันบ่ดูนี่แล้วปัญหามัน
คันดูก็เอาได้ซั่น ซ้ำมันบ่ทันได้เน่านี่หวะ
ไม่สิครับ
ครับผม บาทเดียวพี่น้องบาทเดียว ไล่ไล่ไล่ แกจะซ่าเนาะ โอ้ คันสิเทินสิบาทแรกกันคือ บ้านแวงบ่มื้อเช้านี่ยังสิคักแล้วเนาะ สามบาทเช้าติแวง อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย ไล่ซอยกันแล้วครับผมหมดแล้วโดดออกแล้วโดดออกแล้วตึงๆเนี่ย ตึงตึง โอ้ปลาอย่างบ่อนนี่
ขึ้นขึ้นขึ้นยกขึ้น
บ่ปลาดุกนี่ละ
มีปลาอยู่นี่ปลาใหญ่นี่ฮะ โอ้เบิ่งเห็นบ่อนนี่ เขาห้อยตีนเนี่ยเนาะ ปลายังมีอยู่ฮะบ่ล่างนี่บ่ นะ
ไม่ใช่หน่อยนึง
แกอีกบ่แกกลับอยู่บ่
น้องมาคิดสะก่อนนี่แบง เบิ่งดูได้หน่อยได้หลาย
ทำเก่าอยู่
ทำเก่าอยู่บ่
โอ้หนาวเก่า
โอ้ หน่อยก็เก่าเนาะ
โอ้ยมันก็หน่อยกว่าเก่าตัว
คือบาทแรกอะเนาะ
คือปลาโคย
<laughs> บ่คอบ่นี่ มีขี้ดิน บ่ล้างเลยเว้ย เอาซิดซิด กุ้งก็มีอยู่บ่กุ้งก็ดับเนาะกุ้งให้ตายไว้ เดี๋ยวเก่ากุ้งหลายได้อยู่นี่ ไอ้พี่น้อง เฮ้ย เอาละเอาละซิดคักไร
จงไว้แต่สิตอนตากไง
เอา หุบใส่
พูดทำไม จะเราหน้าเบื่อน
หุบหุบหุบ หุบหุบ ยุ่มยุ่มยุ่ม นี่ก็ได้อยู่พี่น้องบาทนี่ก็ได้ บ่หลายปานใดครับผม โอ้มีตัวเน่าพร้อมได้เนาะ
มันมีตัวเน่าพร้อมเลย
โอ้เหม็นกรุบพี่น้องเอ้ย
เข้าใช่ไหมเข้าใช่ไหม รถหนู
ออเดอร์ปลาดงปลาแดกนี่ได้การ เนาะ มันหมุนอยู่ใต้ตมหัว ยังหลายอยู่นี่ รอฟัง ไล่ไหม แวะ เบิ่งพี่น้อง แดดร้อน สามสิบหกองศา
หันมาหันมา ขึ้นเอาขึ้น
สามสิบหกองศาพี่น้องเอ้ย
ล่างล่างมึงดู
ปลาดุกยังบ่ได้บ่แบ่ง
อืม
เห็นมันอยู่บ่
บ่เห็น
ฮะ มันสิได้บ่บ่เห็น
<laughs> คิดว่ามันมี
โอ้ยมันเบิดแล้วมั้ง
อืม
เบิดก็บ่ยังซ้ำเก่าแล้วเนาะ
อืม
เอาไหมทอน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  ซ้ำนี้ก็ปานใดแล้วนี่
สวิตแบงค์
มองน้อยๆนึงเห็น
อืม แค่สามบาทอีหลีตัวนี้
ว่าอีดีเนี่ย บาทนี้ก็สิใครเนี่ยกับบาทบางอย่างน้อยนึง ม้วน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 มาไม่ใช่
อืมเห็นไหม
ม่วนไปหยัง
ม้วนมาม้วนมา เออได้แบกไปพูด ล่างตัว บ่ล่าง อืม
โอ้เครื่องคู่นะพี่น้อง หาพี่น้องหาติดตามของผม นี่เขาก็เจียสามบาทเลยพี่น้องคือว่า บ่เบิดกับสิบ่ยังซ้ำเก่าดอกครับผม ถ้าติดตามกับผมเมนูอย่างไรพี่น้อง
บอย